เดี๋ยวเรื่องของเอง เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้เสร็จธุระจากตรงนี้เดี๋ยวบิดาจัดการให้
ทำไม โถ่
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูก
ไม่ได้ไม่ได้ คะยังไงการรับสมัครทหารต้องสำคัญกว่า
ใช่ เดี๋ยวมันจะเสียฤกษ์เสียยามใช่ไหม
เพคะ
ทหารหารก็มากันเยอะแล้วด้วย
ถวายบังคมเจ้าค่ะพระองค์ท่านรามินทร
อ้าวจะเล่น ดีแล้วดีแล้ว
ที่พระองค์รับสั่งให้เกล้าหม่อมฉันไปรับสมัครทหารมา เฮ้ย
ใหญ่โต
เฮ้ยไอ้พวกนาย
โอ้
คือมีนั่งหาตรงนั้นหรอ
เอานั่งตรงไหนก็ได้เจ๊ก็บอกตามสบายอ่ะ
ไม่บันนี่ หัวขาดมึงลงมา
หัวใครขาด
หัวมึงอะ
หัวกูอะ
ไปนั่งล่าง
เอาเยี่ยนี้เปลี่ยนหัวใหม่ เอาหัวพรเทพพัทวีมาใส่
ฮะนั่งดี
อยากรับสวยๆก็ไม่รู้ที่ว่านั่งตรงไหน
มึงที่ไม่รู้เรื่องเลย ขอเดชะ
เขาห้ามนั่ง
เกล้าหม่อมฉันรับสมัครคนดีวิชามาได้10,000 กว่าคนแต่ที่คัดกรองดีหมดแล้วได้2 คนพระเจ้าค่ะ
โอ้โหคัดมาทั้งหมดแล้วเหลือแค่2 คนเองเหรอ
เป็นคนเก่ง
ยังดียังดีมาไหนล่ะชื่อเรียนเสียงอะไรกันแต่ที่สงสัยเดี๋ยวก่อน
พระเจ้าค่ะ
ทำไม2 คน เอามาแนะนำตัวสิ
ก้มหน้าก้มตาที่สำคัญเป็นน้องชายของเกล้าหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมฉันมีนามอยู่แล้วว่ามังคยอเป็นน้องชายหัวแก้วหัวแหวนพี่จะเลงเองพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยว รับราชการมาก็นานแล้ว ไม่เคยรู้มาก่อนเลยเอ็งมีน้องชายด้วยเหรอวะ
อ๋อ
ยังไงกัน
คือจริงๆแล้วหม่อมฉันมีพระเจ้าค่ะแต่ว่าเกล้าหม่อมฉันนั้นไม่เคยได้บอกกับพระองค์ท่านว่ามีจริงๆหม่อมฉัน
อ๋อ จริงๆแล้วมี
มีพระเจ้าค่ะ
อะไรไอ้คนนั้นล่ะ
ถอยพระคมเจ้าค่ะ
น้องชายบุญธรรม
ก็ของฉันมังสุระเตเมียวเยี่ยวเลี้ยวลาดเจ้าค่ะ
โอ้โหชื่อมึงไม่เรียกยากจังวะ
ชื่อมัน
เอ๊ะชื่อเล่นว่ามองนาย
ง่ายดี
ไอ้เจ้า
ดีแล้วดีแล้ว
ไอ้เจ้า
อยู่ผาดทรายพระองค์ท่าน
ดีมากดีมากในเมื่อมากันต้องการอยากเป็นทหารมาประลองฝีมือดีแล้วเดี๋ยวต้องรู้จักบุคคลสำคัญภายในแผ่นดินซะก่อน
พระเจ้าค่ะ
นี่ราชธิดาของข้าพเจ้าศรีสุพยารัตน์
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขพระเจ้า
ถอยพระคมองค์หญิงศรีธัญญา สีอะไรนะ
สีสุขพยารัตน์
ศรีสุพยารัตน์
สีสุ สี สีสุ สีสุ
เอาเขามึงลองมากูท่องมาพักไก่
สีสุสุยา
ศรีสุพยารัตน์
เดี๋ยววันหลังท่องใหม่เอาวันนี้ไปก่อน
และบุคคลสำคัญอีกหนึ่งคนที่อยู่ทางด้านพระหัตถ์ขวานี่คือองค์ราชบุตรของข้าพเจ้า สุระเดชะ
ถวายพระโคมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเจ้าพ่อไอ้บุคคลนี้ที่ฟังหน้าก็บอกกูด้วยนะทหาร จับตัวมัน อะไรลูก
ช้าก่อนช้าก่อนแต่มาจับตัวอะไรตรงหน้าพระโลงแล้วเพคะ
ทำไม
เอ้านี่เสด็จพ่อ
ไอ้มันฟันหน้าพี่เจ้า
ฟันหน้าไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ยังเคลียร์ไม่ได้เพคะเขาเนี่ยอุตส่าห์จะมาสมัครเป็นทหารแถมอีกอย่างหนึ่งยังเป็นน้องอีกด้วยถ้าเกิดทำแบบนั้นนี่เสียหน้ากันเลยนะเพคะ
จริงลูก เดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้เสร็จ ธุระจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพ่อจัดการให้
ปะถอย
เย็นแป๊บเดียว
ไปถึงลูกเจ้าแผลยังแหกแดงอยู่เลย ไม่เย็บเลยนะ
เอาละในเมื่อมาพร้อมแล้วต้องการอยากจะ ทดสอบฝีไม้ลายมือสักหน่อย
เอ้า
พระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวมีตัวยืนเดี๋ยวให้ลูกเราเนี่ยตุลเดชะเป็นตัวยืน
มีใครยืน เสด็จพ่อ
อะไรลูก
นี่แพ้มันมาในคู่นี้จะให้สู้กับมันอีกแล้วยุคข้า สู้มันไม่ได้
เฮ้ยแต่ก็ต้องสู้ลูกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพ่อจัดการให้
พอมันแพ้แล้วทหารจัดการมันเลยได้แล้วมึงจะทำ
เดี๋ยวจัดการเลย
ตัว
ต้องสู้
นี่ตัวยืนนี่ตัวยืน
เฮ้ย
ลูกเราเป็นตัวยืน
ไอ้มังคยอ
มังคยอ
เอาให้เต็มที่ด้วย
ใครชนะมาแล้วรอบนึงจะกลัวอะไร
เอาละวะ นี่เดี๋ยวดู
แพ้มึงก็
มันไม่ธรรมดา
มังคยอสู้เขานะ
ไม่เสียชื่อพี่จะเลย
ไอ้นี่หน่วยก้านไม่เลวเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อีก
ทหารจับตัวมัน
ช้าก่อนช้าก่อนช้าก่อน
อะไรลูก
ที่ไหนมันมีไฟไหม้ไว้ไหนหวอดังบ่อยจังเลย
ช้าก่อนเลยค่ะเสด็จพ่อ
ทำไมลูก
นี่เสด็จพ่อจะทำอะไรเพคะ
เอาก็สั่งจับตัวไง
อ้าว
สั่งจับตัวมัน
จับตัวใครจับตัวมังคยอ
พูด
ไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลยนะเพคะ
ทำไมไม่ได้
มังคยอเป็นคนชนะนะเพคะ อ้าวอยู่ๆจะจับตัวคนชนะไปลงโทษตายกัน และทีนี้ใครจะมานับถือเสด็จพ่อล่ะเพคะ
จริงลูก พูดมีเหตุผลพูดมีเหตุผล
จริงไหมเพคะ
ใจเย็นลูกไอ้เรื่องของเองเนี่ยเดี๋ยวหยุดพักไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวพ่อจัดการ
ป้าโต
เดี๋ยวพ่อจัดการให้
ก็เดี๋ยวจัดการให้
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเคลียร์ให้เดี๋ยวเคลียร์ให้ ดีมากดีมาก มีฝีไม้ลายมือเก่งไม่ผิดกับพี่ชายเจ้าเลยถ้าอย่างนั้น มันมีตำแหน่งที่ต้องการอยากจะให้เป็นนั่นคือตำแหน่งรองแม่ทัพ มังคยอ
เสด็จพ่อ
ฮะ
นี่เสด็จพ่อนี่ ให้มันเป็นถึงแม่ทัพเลยพระเจ้าค่ะ
เป็นไอ้แค่รอง
นี่เสด็จพ่อทำได้ยังไง
มันทำไปแล้วลูก
เห็นไส้ที่มาขี้เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
เห็นขี้ที่มาไส้
ไม่ใช่
เห็นไส้ที่มาขี้ ถูกแล้ว กระหม่อมฉันทูลลาวเจ้าค่ะ
ทหารมึงพาลูกกูไปเย็บหน้าด้วย
นี่เจ้ามือนี้เขาแดกอะไรเข้าไปเนี่ย
ทำไม
เสียงวีดวาดวีดวาดแบบนี้
ทำไมรู้กำหนดหูใครดีเลยดีแล้วดีแล้วมาเดี๋ยวไปเข้าพักผ่อนให้มันหายเหน็ดหาย
ขอบพระทัยพระองค์ท่านมากๆ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อมานี่ก่อนไหมคะมานี่
อะไรลูกมีอะไร ทำไม
เดี๋ยวพ่อ
มีอะไรลูก
ผมฉันหิวยอ
มังคยอ
แม่ค้า แถวนั้นน่ะมีหมูยอปิ้งไหมหรือยำหมูยอก็ได้ลูกฉันอยากกิน
ไม่ใช่แบบนั้นเพคะ
อะไรล่ะลูก
ยอ มังคยอเพคะ
อ๋อ
ผมฉันอยากกิน
พ่อรู้แล้วพ่อรู้แล้วพ่อเข้าใจแล้วว่าเจ้าต้องการอะไรเอางี้แล้วกัน เจ้าไปเข้าพักซะก่อนเดี๋ยวจะมีพ่อจัดการให้เอง
จริงนะเพคะจัดการให้ผมฉันด้วย
โอเคโอเค
ไปก่อนนะเพคะ
เรามีทางหนีรีบหนีเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไม
กูได้ยินมันคุยกันว่าถ้าเกิดเราหลับมันจะขโมยกางเกงในเราไป มึงใส่มาแล้ว
พระองค์ท่านจะขโมยไปทำอะไร
อีผู้หญิงไม่อยากได้สงสัยแม่งตอนเป็นคนบ้านแซกเอากางเกงในไปนอนดม
มึงนี่มั่วไม่มีหรอกเจ้า
กูได้ยินนะ
ถ้าอย่างนั้นเก้าของฉันขอทูลลาพระองค์เลยจะพาน้องไปเฉลิมฉลองยศตำแหน่งใหม่ที่บ้านของเก้าของฉัน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอพระองค์
ไม่ต้องไปไหนเจ้าไม่ต้องไปไหน ได้ตำแหน่งใหม่ๆเป็นถึงรองแม่ครับจะไปเฉลิมฉลองกันที่บ้าน นี่เดี๋ยวฉันเป็นเจ้าภาพให้เดี๋ยวเฉลิมฉลองในวังนี่แหละ
โอ้ยเก้าของฉันเกรงพระทัยพระองค์ท่านมากๆเลยพระเจ้าค่ะอย่าทรงทำแบบนี้เลย
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ส่วนเองจะเล่ง มีหน้าที่อะไรไปทำก็ไปทำเถิด เดี๋ยวทางนี้เราดูแลน้องชายเจ้าเอง
ขอพระทัยพระองค์มากๆเลยพระเจ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนกันเอง
พี่เจเล็ก
สักครู่หนึ่งพระเจ้าค่ะเอ๊ะมาขยอ มองนายมานี่
พี่ ฉันอยากกลับบ้านไปหานวลจันทร์นะพี่
เอานาเอานา เป็นสิ่งที่ดีแล้วพระองค์ท่านมีความเมตตาที่จะเฉลิมฉลองไม่ใช่ง่ายๆนะองค์พระมหากษัตริย์จะมาดูแลมาเลี้ยง ได้ยศถาบรรดาศักดิ์ใหม่แบบนี้เอางี้รีบกิน แล้วก็รีบกลับเดี๋ยวพี่นะจะบอกให้นวลจันทร์แต่งตัวสวยๆจัดสำรับกับข้าวเอาไว้
ได้พี่
มึงเนี่ยไอ้หมองนาย
อะไร
สำคัญเลยมึงเนี่ยจำคำพี่ไว้ วัว อย่าเห็นแก่หญ้าขี้ข้าอย่าเห็นแก่กินดูแลน้องพี่ดีไปเรารีบกลับพี่ไปเตรียมที่บ้านให้
บอกนวลจันทร์ด้วยนะ
รู้ไหมเนี่ย
บอกนวลจันทร์ว่าเดี๋ยวฉันจะกลับไปฉลองนะพี่
มาในเมื่อ เดี๋ยวจะเฉลิมฉลองกันแล้วใหญ่โตทหาร นำน้ำจันมาและสำรับกับข้าวชุดใหญ่